สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาทดลองเกี่ยวกับสมบัติของเลนส์นูนนะคะ อุปกรณ์ก็จะมี หนึ่ง เลนส์นูนค่ะ สอง วัสดุ อาทิเช่นใบไม้ ทั้งใบไม้สดและใบไม้แห้ง สมบัติของเลนส์นูนมีสมบัติ รวมแสง จุดรวมแสงก็คือจุดโฟกัส ให้ให้เด็กๆลองสังเกตดูที่จุดโฟกัสนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราเอาเลนส์ไปวางรับแสง บนใบไม้ เด็กๆไม่จ้องที่จุดรวมแสงอย่างเดียวนะคะ ให้นิ่งๆค่ะ เห็นควันใช่ไหม ดิพูดดิ ขึ้นแล้วนะคะ เป็นรูไปแล้วนะคะ สังเกตเห็นใช่ไหมคะว่ามีควันเกิดขึ้น เป็นรอย มีความร้อนนั่นเองค่ะ จุดรวมของแสงก็คือจุดโฟกัส ถ้ามีเชื้อเพลิงมันก็จะติดไฟได้นะคะ เห็นไหมคะ มีควันเกิดขึ้นค่ะ แล้วก็มีจุด ความร้อน ตรงจุดรวมแสงหรือจุดโฟกัส เกิดความร้อนขึ้นมาค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นเชื้อเพลิงที่แห้งก็จะเกิดการลุกไหม้ได้นะคะ